สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสน.บานเย็นนะคะ เช่นเคยทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาตรงนะคะ วันนี้อยู่กับดิฉันณัชชานันท์พีระณรงค์ค่ะ
ครับผมทนายวิรัตหวังพิติพานิชครับ
สำหรับรายการสน.บานเย็นของเราก็เหมือนเดิมนะคะ เป็นสื่อกลางที่รับเรื่องราวร้องทุกข์จากทางบ้านพร้อมที่จะดำเนินการสานต่อ
ครับ ครับผม
อย่างแน่นอนก็สามารถส่งเรื่องราวของท่านเข้ามาได้ทุกช่องทางนะคะ ผ่านทางแฟนเพจก็ได้ค่ะ เข้าไปที่หน้า Facebook พิมพ์ค้นหาคำว่าสน.บานเย็นนิวทีวีค่ะ
ครับหรือที่อีเมลนะครับ บานเย็น ดอท นิวทีวี แอท จีเมล ดอท คอม ครับ
หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สี่ สี่ ค่ะ
ครับหรือที่ฮอตไลน์สายตรงนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ แปด ห้า แปด ห้า แปด เก้า ครับ
และที่อยู่นะคะที่เราขึ้นให้ด้านล่างก็สามารถที่จะส่งเรื่องราวของท่านมาได้เช่นเดียวกัน
ครับผม
ซึ่งวันนี้ในช่วงแรกนะคะ รอบรั้วสน.เนี่ยเป็นความเดือดร้อน ยากลำบากในการอยู่อาศัยของชุมชนมุสลิมโบราณแห่งหนึ่ง
ครับ
อยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครเลยนะคะ
ครับผม
แต่ด้วยความที่เป็นศูนย์กลางความเจริญนี่แหละทำให้หลายครั้งเหมือนจะถูกเวนคืนพื้นที่ตรงนั้น
อ๋อครับ
พอจะถูกเวนคืนที่ดินเนี่ยอาจจะเป็นการไล่ที่บ้างบางคนกลัวเผาไล่ที่
ครับ ครับ
ก็ไม่รู้ว่าความเป็นอยู่จะอยู่อย่างไรให้ปลอดภัยจะปกป้องตัวเองอย่างไรนะคะ
ครับ
ไปติดตามรายงานจากคุณสุชาดาแก้วนางค่ะ
ครับผม
คุณผู้ชมคะวันนี้รอบรั้วสอนอของเรามาอยู่ที่ชุมชนบ้านครัว ชุมชนย่านใจกลางเมืองของกรุงเทพมหานคร ซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิมค่ะ คุณผู้ชมหลายคนคงจะสงสัยนะคะว่าทำไมพื้นที่ทำเลทองแห่งนี้ ถึงยังคงความเป็นชุมชนมาได้จนถึงทุกวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับพี่ประดับประธานชุมชนกันค่ะ
ก็ชุมชนบ้านครัวนี้เป็นชุมชนเก่าแก่ดั้งเดิมนะคะแล้วก็เราอยู่กันมาประมาณสองร้อยกว่าปีตั้งสมัยสงครามเก้าทัพ ตั้งสมัย รัชกาลที่หนึ่งมาเรื่อยมาซึ่งบรรพบุรุษของเราเป็นจามอาสา แล้วก็ทุกวันนี้พวกเราก็เป็นรุ่นที่สี่ที่ห้าที่หกแล้วแต่นะคะ เรา เราอยู่กันมาแบบว่าคือ พอมาตั้งมาตั้งที่นี่ก็ได้รับพระราชทานที่ที่ดินให้เขาเรียกที่ปกแขกนะคะก็ให้พวกเราอยู่กันมีบ้านครัวเดิมทีเดียวมีบ้านครัวเดียวนะคะมีบ้านครัวเหนือบ้านครัวตะวันตกแล้วก็บ้านครัวใต้รวมเป็นหนึ่งเดียวคือเรียกว่าบ้าน อะไรบ้านแขกครัวแต่ตอนหลังเขาเรียกกันเป็นบ้านครัวเฉยๆเราก็อยู่อยู่ร่วมกันอย่างอย่างดีกลมเกลียวกัน ต่อมา มีการทางพิเศษมีพระราชบัญญัติพระราชกฤษฎีกาเวนคืนใช่ไหมคะ เราก็ได้ข่าวพวกเราก็ตกใจบางคนก็ร้องไห้ บางคนแทบเรียกว่า วิตกกังวลไปต่างๆนามีมันจะมีข่าวมีคนมารังวัด มี ถือกล้องถืออะไรมาเราก็เลยประชุมกันบอกว่าเราจะไม่ยอมเด็ดขาดเลยพวกเราจะต้องรักษาตรงนี้เป็นต้นทางใช่ไหมต้องรักษาพื้นดินเพราะว่าเราเป็นตามบุกรุกหมายถึงว่ามีโฉนดสลับกับที่ราชพัสดุเพราะฉะนั้นเราต้องปกป้องรักษาบ้านของเรามีกิจกรรมของเรากิจกรรมทางศาสนา กิจกรรมทางศาสนาเนี่ยทำให้เรากลมเกลียวกันทำให้เราผูกพันกันพอถึงมีวันมีงานอะไรเราก็ไปร่วมกันมีคนตายก็จะออกเสียงตามสายทั้งสามชุมชนเลย ก็จะมาช่วยกัน รู้จักไม่รู้จักไม่รู้แหละแต่ว่าจะช่วยกัน
หลังจากที่ทีมข่าวของเราได้พูดคุยกับพี่ประดับทำให้เราทราบว่าพื้นที่แห่งนี้เคยถูกเวนคืนเพื่อจะนำไปสร้างเป็นทางด่วนแต่ก็ไม่สามารถทำได้เนื่องจากชาวบ้านร่วมมือร่วมใจกันปกป้องชุมชนของพวกเขาเราจึงลองถามชาวบ้านดูว่าพวกเขากลัวไหมว่าอนาคตชุมชนของพวกเขาจะเปลี่ยนแปลงไปและเราก็ได้คำตอบที่แตกต่างกัน
กลัวมากฮะเดี๋ยวนี้ ก็รู้อยู่ว่าเทคโนโลยีหรือสิ่งยั่วยวนอะไรต่างๆนะเข้ามาแล้วชุมชนเนี่ย ล้อมด้วยนะฮะ ธุรกิจ แหล่งธุรกิจเลยเป็นแหล่งทั้งธุรกิจและแหล่งบันเทิงอะไรต่างๆที่ดินนี่เป็นที่ดินค่อนข้าง ราคาแพงมีคนมาติดต่อที่จะมาขอลงทุนจะขอแบบโยกย้ายอะไรเนี่ยให้เสนอนี่เยอะมาก
ไม่กลัวที่นี่ต่อต้านกันที่จะเอาบ้านครัวทางด่วนอะทางด่วนสั้นอยู่แค่นี้ใช่ไหมจะเอาบ้านครัวอะ เราสู้จนได้เพราะที่พระราชทานตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่ง
คนรุ่นใหม่ก็ชัก เฉยๆ เด็กวัยรุ่นรุ่นที่เกิดมาตอนนี้อายุยี่สิบกว่าเนี่ยเกิดตั้งแต่ก่อนทางด่วนจะเกิดก่อนจะมีเรื่องเนี่ยนะ ก็แต่นี้ไม่ค่อยสนใจอะไร แล้วก็แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้คนบ้านครัวตื่นตื่นขึ้นมาสนใจก็คือ รากเหง้าของคนบ้านครัวนั้นมันมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่าสองร้อยปีนะครับ
ขณะที่เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาทางบริษัทสตาร์มารีนเอนจิเนียริงจำกัดได้มอบเรือดับเพลิงลำใหม่ให้กับชุมชนบ้านครัวทดแทนเรือลำเก่าที่ใช้มากว่า ยี่สิบ ปีโดยนายบรรจงคุณูจิตบอกว่าแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นคนในชุมชนนี้แต่เขาก็รู้สึกผูกพันและซาบซึ้งกับมิตรภาพของชาวบ้านที่นี่อย่างมาก
เขาเห็นผมซ่อมเรือสินค้าอยู่อาชีพซ่อมเรือ ก็เลยมาปรึกษาว่า ให้ช่วยซ่อมได้ไหมเพราะว่า ของชุมชนเสียมานานแล้ว แล้วไม่ได้รับการดูแล ไม่ ไม่มีใครช่วยเหลือ ผมก็มาดู แล้วก็เห็นสภาพมันเก่า เครื่องก็เสีย ตัวเรือก็เสีย ผมก็เลย ไม่ซ่อมให้แล้ว ก็เลยให้เรือลำใหม่เลยแล้วก็เครื่องใหม่ไปเลย เพื่อจะใช้งานให้ได้ดีเวลาฉุกเฉินจะได้ไม่มีปัญหาขณะนี้เขายังอยู่ ผมก็เห็นว่าถ้าช่วย ในเรื่องการดับเพลิงได้มันก็เป็นประโยชน์กับชุมชน
แม้ว่าในอนาคตยังไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ว่าชุมชนแห่งนี้จะยังคงอยู่ในสภาพชุมชนโบราณหรือมีการเปลี่ยนแปลงแต่ถึงอย่างไรนั้นความรักความผูกพันและความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้านในชุมชนแห่งนี้ก็ทำให้เราเห็นว่าพวกเขาพร้อมที่จะปกป้องบ้านเกิดให้อยู่กับพวกเขาตลอดไป มณฑลรัตนวลีถ่ายภาพสุชาดาแก้วนางสน.บานเย็นรายงาน
ครับและนี่คือความผูกพันแล้วก็มิตรภาพของชาวชุมชนบ้านครัวนะครับและผู้ที่ให้การสนับสนุนนะครับนั่นก็คือบริษัทสยามมารีนเอนจิเนียริ่งนะครับซึ่งได้มอบเรือ ดับเพลิงนะครับซึ่งเอาไว้ใช้ในชุมชนนะครับส่วนการที่จะมีการเวนคืนอีกหรือไม่นะครับคงต้องมาติดตามกันนะครับน้องนุ่น
ค่ะก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับชุมชนบ้านครัว
ครับ
และสำหรับช่วงของสน.คลายทุกข์ในช่วงหน้านะคะเป็นความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นกับจิตใจของคนที่เป็นแม่หลังจากที่ลูกสาวเนี่ยวัยเพียงแค่หกขวบ
ครับผม
ถูกคุณพ่อแท้ๆเนี่ยนะคะมารับตัวจากโรงเรียนไป
ครับ
ช่วงกลางวันแสกๆแต่หลังจากวันนั้นที่รับไปเนี่ยคือต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาคุณแม่ไม่ได้เจอลูกสาวอีกเลย
ครับ อ๋อครับ
ก็เกือบสองเดือนแล้วนะคะซึ่งไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่อย่างไรคิดถึงคุณแม่บ้างหรือเปล่าเพราะใจคุณแม่จะขาดร้อนๆอยู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันนะคะกับสน.บานเย็นค่ะ
ครับ ครับผม
จากช่วงที่แล้วนะคะก็ได้เกริ่นไว้ก่อนแล้วว่าสน.คลายทุกข์วันนี้เป็นเรื่องราวของคุณแม่ที่ร้องทุกข์เข้ามาบอกว่าลูกสาววัยหกขวบเนี่ยมีคุณพ่อแท้ๆมารับตัวไปจากโรงเรียนอนุบาลตอนกลางวันนะคะแล้วก็ไม่ได้เจอลูกอีกเลยเป็นเวลาเกือบสองเดือนแล้วไม่รู้ว่าไปอยู่กับใครจะอยู่จะกินอย่างไรนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทราบมาว่าพี่ทนายเองเนี่ยก็ถึงกับตามหาตามไปที่บ้านของผู้ที่ร้องขอความช่วยเหลือเข้ามาเรื่องราวเป็นยังไงคะ
ครับ ครับผม ใช่ครับ ครับ ครับก็คือว่ามีคนโพสต์อยู่ที่เว็บพันทิปนะครับแล้วก็ทางเราก็ได้ได้เข้าไปดูนะครับแล้วก็เห็นความเดือดร้อนตรงนี้นะครับเราก็เลยได้คุยกับทางทีมงานว่าสงสัยเรื่องนี้เราน่าจะความเดือดร้อนนี่มันรอไม่ได้อยู่แล้วนะครับเราได้เลยได้ไปติดตามตรงนี้นะครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปซึ่งทีมงานเนี่ยก็ต้องบอกว่าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยนะคะรายงานจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ
ครับ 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 ครับสวัสดีครับพี่สุกับน้องโกะนะครับเดี๋ยวช่วยเล่าเรื่องเป็นยังไงครับตอนนี้
ตอนนี้ก็อยากให้ตามน้องกลับมาค่ะอยากจะให้ตามน้องกลับมามากกว่า
ครับ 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 ครับ
อยากจะเห็นหน้าเขาว่าเขาไปอยู่ตรงไหน
ครับ ครับพอทราบเบาะแสน้องโกะรู้เบาะแสไหมครับ
ไม่ทราบแล้วเขาไปคุยมาแล้วก็บอกว่าอยู่ที่ใต้อะไรอย่างเงี้ย
ครับคือในวันที่หายเนี่ยหายตั้งแต่วันที่อะไหรครับ
วันที่
วันที่สาม
ที่สามสามเดือนเดือนนะฮะ
เดือนตุลา
เดือนตุลาใช่ไหมครับเดือนตุลาก็ไม่ไม่น่าจะตอนนี้ก็ประมาณสักสองสองเดือนได้ถูกไหมฮะไม่ถึง
ก็ครูเขาก็โทรมา เขาก็บอกว่า
ครับ
น้องไปเรียนอยู่ที่ไหน แม่พอรู้ไหม
ครับ
แม่ก็บอกว่าไม่รู้ว่าน้องไปอยู่ที่ไหน
ครับ ครับ ครับ
เขาบอกว่าทำไมไม่มาลาออกให้เรียบร้อยเพราะว่าจะได้เซ็นให้ไปเรียนที่อื่น
ครับ
ถ้าไม่เรียนจริงๆ ก็ก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้น้องออกเลยนะคะ
ครับ
ก็บอกเงี้ย
ครับ
สักวันน้องอาจจะมาเรียนที่นี่อีกก็ได้บอกเงี้ย
ครับ แล้วตอนตอนนี้เบื้องต้นเรามีไปติดตามที่ไหนมาบ้างไหมครับ น้องโก๊ะมีช่วยติดตามน้องมาไหมครับ
ให้อ่ะให้พวกคนที่รู้จักไปถามไป
ครับ
ว่าอยู่ที่ไหนเขาก็ไม่ยอมบอก
ครับ เขารู้ไหม ดูแล้วเหมือนน่าจะรู้ไหม
น่าน่าจะรู้
เขาน่าจะรู้
แต่เขาไม่บอก
รู้ตัวเหมือนรู้ตัว
คุณแม่เองตามยังไงบ้างครับมีไปทำอะไรมาแล้วบ้าง
ก็มีให้น้องไปตามคนที่รู้จักสนิทกันเขากำลังตามอยู่แต่มันไม่เจออะค่ะ
ครับ ครับ
แต่เขาไปนู่นไปนี่
ครับแล้วเรามีมีไปแจ้งความอะไรหรือเปล่าครับ
โอ้
ก็
ยังไม่กล้าแจ้ง
ทำไมถึงไม่แจ้งครับ
ก็เคยถามป้าบอกว่า เขาบอกว่า ไม่นานหรอกเดี๋ยวมันก็เลี้ยงไม่ไหวเดี๋ยวมันก็มาคืนอย่างเงี้ย
ครับ ครับคือคนที่นำไปนี่คือเป็นแฟนเก่าของคุณแม่ถูกไหมคนคุณสุนะครับตอนนี้คุณสุก็
ค่ะ
มีมีครอบครัวใหม่แล้วด้วยแต่คือตอนนี้ยังไม่ได้ไม่ได้หย่ากัน
ใช่ ค่ะ ไม่ได้
ถูกไหมครับแล้วตอนนี้เราเราประสงค์ไงกับทางเอ่อทาง แฟนเนี่ยได้ตกลงคุยกันไหมเรื่องเรื่องการที่จะเรื่องสมรสทำไงบ้างครับ
เขาเขาก็จะฟ้อง
เขาบอกว่าเขาจะฟ้อง
เขาจะฟ้องยังไงครับฟ้องประเด็นปัญหายังไง
แม่มีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่ามีคนอื่น เขายังไม่ได้หย่าให้
อ๋อ แต่ตอนที่เราแยกกันเนี่ยเขารู้ใช่ไหมครับว่าเราเราก็คบหาคนอื่นแล้ว
ตอนแรกยังไม่รู้ครับ
ตอนนั้น ยังไม่รู้
เนาะ
มารู้ตอนหลังครับ
มารู้ตอนหลังตัวน้องเองรับได้ไหมคุณแม่มีแฟนใหม่
รับได้ครับ
แล้วคุณพ่อเองเขาก็มีแฟนใหม่ไหม
มี
เขาก็มีอยู่แล้ว
มีแต่ก็จับไม่ได้อะไร
คือเขามีอยู่แล้วใช่ไหมฮะอ๋อแต่คือตอนนี้ที่เขาเขายังไม่เลิกกับเราเนี่ยจะคุยมีใครตกลงกันไหมว่าจะหย่ากันไหมครับ
ก็เดี๋ยวนี้เขาไม่พูดถึงเลย
ไม่พูดถึงเลย
ไม่พูดถึงเลย ก็เจอหน้าที่ทำงานเขาก็ไม่พูด
นะครับ
เขาไม่เคยพูดกันเลย เห็นก็ต่างคนต่างเดินต่างคน
อ๋อหมายถึงว่าเราทำงานอยู่ที่เดียวกันด้วย
อยู่ที่เดียวกัน
อ๋อ
เข้าก็หลังๆก็ไม่ได้พูดกันนะครับ
ครับ เราอย่างนี้ทำไงดีครับเราคิดว่า เราพอจะคุยกันได้ไหมครับอย่างเงี้ยในในกรณีนี้ครับ
เคยถามเคยนั่นกับเขา
ครับ ครับ
เขาก็ ไม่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 พูดถึงเรื่องเด็กเลยไม่พูดถึง
ครับ
เขาจะไม่พูดถึงแต่สุก็จะนิ่งเพราะว่าสุมั่นใจว่าสักวันเขาต้องเอามาคืน
ครับ ครับ พอรู้ไหมน้องโก้รู้ไหมว่า คุณพ่อน่าจะเอาไปไว้ที่ไหนยังไงพอมีเบาะแสเขาเขาเป็นคนที่ไหนอะครับ
เขาเป็นคนโคราชค่ะ
โอ้โหโคราชครับ
คนโคราชที่ที่โคราชเขายังมีญาติอยู่ไหม
มี
มีค่ะ
อ๋อครับ
แต่มันกันดารแต่ไม่น่าจะเอาน้ำผึ้งไปนะคะไม่
ครับคิดว่ามันน่าจะไปที่ไหนครับ
น่า
มีเบาะแสที่ไหนยังไงบ้าง
ถ้าคิดนะผมว่าน่าจะอยู่
พูดยาก
บ้านใครสักคนในกรุงเทพเนี่ยครับ
ที่ที่เขาสนิทน่ะที่เขาสนิท
อ๋อมันน่าจะเป็นในกรุงเทพ
ค่ะ
อ๋อครับผม
สืบก็คิดว่าเขาน่าจะอยู่ในกรุงเทพมากกว่านะคะ
ครับ น่าจะแล้ว แล้วถ้าเกิดเอ่อถ้ากรณีที่เราถูกฟ้องหรือเราสามารถที่จะฟ้องเขาเราเราอยากที่จะหย่าเขาไหม ตอนนี้ครับ
อย่าอย่า
อย่า
อย่า
ครับแล้วตัวน้องรับได้ไหมครับ
รับได้ครับ
รับได้นะ
คือคุยกับเรื่องกับน้องโก๊ทุกเรื่อง
ตกลงกับแม่
ครับ
เขาจะรู้ตลอดเลยว่าแม่เป็นยังไงยังไงเขาจะรู้เรื่องทุกอย่าง
ครับ ครับ
ก็จะสงสารแม่มากเลย
อ๋อครับ
เพราะเขากินเขาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยไม่
เพราะว่าเขา
อ๋อแล้วครับ
สงสารแม่เลย
ตัวตัวคุณแม่เองนี้โทษทีมีรายได้ตกเดือนประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณหมื่นห้าทำที่โรงพยาบาลทน
ครับแล้วเราส่งน้องโกเรียนน้องน้องโกตอนนี้เรียนชั้นอะไรยังไง
มมหาลัยปีสามครับ
โอ้ค่าเทอมแพงนะ
แพงค่ะแต่
แพงนะครับ
ไม่อยากให้ลูกลำบากเหมือนตัวเองไงค่ะ
ครับ
พยายามทำทุกอย่าง
แล้วเราเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดเอง
ทั้งหมดเอง
โอ้โห อย่างนี้น้องโกต้องตั้งใจเรียนแล้วนะ นะครับเพราะว่า ตอนนี้มหาลัยเอกชนนี่ค่าใช้จ่ายสูงมากนะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวสรุปในในส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือว่าตอนนี้เราทั้งสองคนตอนนี้ตั้งใจที่จะยังไงครับ
ใช่ค่ะ อยากจะเห็นน้องว่าอยู่ที่ไหนแต่
อยากเห็นน้องครับ
ส่วนเรื่องคดียังไม่ได้คิดมากคือคืออยากให้ขอว่าตอนนี้เขายังคงมีชีวิตอยู่หรือไม่
ไม่คิด
ถูกไหมครับ
ค่ะ
ต้องอยู่ที่ฝั่งนู้นว่าเขาตกลงกันจากไหน
อ่า ตกลงกันยังไง
ค่ะ
นะครับผมและนี่คือปัญหาของสังคมไทยนะครับเดี๋ยวรายละเอียดทั้งหมดนะครับเกี่ยวข้องกฎหมายเนี่ยเดี๋ยวเราจะกลับไปคุยกับคุณนุ่นนะครับ
นี่ก็คือความเดือดร้อนใจนะคะที่เกิดขึ้นกับคุณแม่ท่านนี้ เพราะฉะนั้นต้องฝากด้วยจริงๆค่ะว่าถ้าใครที่พบเห็นน้องสุพิษวดีมุ่งอ้อมกลางนะคะ หรือว่าในรูปเลยนะคะ ซึ่งก็ชื่อว่าน้องน้ำผึ้งเนี่ยอายุหกขวบตามภาพที่เห็นนี้นะคะ
ครับ
ก็สามารถที่จะติดต่อไปได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า สอง ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ ห้า สี่ ห้า เบอร์ของคุณแม่น้อง ชื่อคุณสุภาพรนะคะ หรือว่าอีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ เบอร์โทรศัพท์ของคุณสุนทร ซึ่งเป็นพี่ชายผู้ที่ดำเนินการโพสต์ต่างๆช่วยเหลือตามหาน้องสาวนะคะ
ครับผม
ซึ่งเราก็จะขึ้นให้ด้านล่าง สามารถที่จะติดต่อผ่านทางเบอร์ดังกล่าว หรือผ่านทางรายการของเราก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าเข้าใจเลยค่ะว่าหัวอกของคนเป็นแม่เนี่ยคือป่านนี้คิดถึงมากๆไม่รู้ว่าลูกลูกของตัวเองจะอยู่อย่างไหนอยู่ยังไง
ครับ ครับ
อยู่กับใครด้วยนะคะก็ต้องฝากไว้ด้วยพูดคุยกันต่อในเรื่องของกฎหมายนิดนึงดีกว่าค่ะในเรื่องนี้ประเด็นนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเราสามารถในฐานะคนเป็นแม่ทำอะไรได้บ้างคะ
ครับ ครับผม ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยโดยหลักแล้วพอถ้าเป็นเรื่องของครอบครัวเนี่ยเวลาที่ไปแจ้งความเนี่ยนะครับทางพนักงานสอบสวนหรือตำรวจเนี่ยท่านก็จะไม่ไม่รับเรื่อง
ค่ะ
นะครับก็ก็คงจะไล่กลับบ้านนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นเราแนะนำนะครับก็ควรที่จะไปแจ้งบันทึกเอาไว้นะครับส่วนเรื่องจะได้ลูกคืนหรือไม่เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับในส่วนนี้นะครับเรื่องของการปกครองบุตรเนี่ยนะครับต้องยืนยันว่าทางพ่อแม่เนี่ยนะครับในฐานะที่มีการจดทะเบียนสมรสเนี่ยลูกที่เกิดมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการที่ปกครองร่วมกันนะครับถ้าเกิดมีกรณีเนี่ยเป็นเรื่องสิทธิการปกครองเนี่ย
อืม ค่ะ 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 อืม
ก็ต้องมีการใช้สิทธิทางศาลก็คือการฟ้องร้องกัน
ค่ะ
นะครับผม
ในฐานะที่คุณพ่อคุณแม่คืออย่าขาดกันไป
ใช่ คือคือในในประเทศไทยเราจะไม่ค่อยไม่ค่อยไปติดตามนะครับแต่ที่อย่างเป็นสหรัฐอเมริกาเนี่ยถ้าเกิดในกรณีมีการทะเลาะกันและมีการแย่งลูกกันเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
กฎหมายเขาจะค่อนข้างจะเข้มข้นเนี่ยครับคือเขาจะติดตามลูกนะครับแล้วก็คุยพูดคุยกันในเรื่องคดีเลย นะครับแต่ในบ้านเราก็คือก็ปล่อยกันไปนะครับ
อืม ถ้าอย่างนี้เนี่ยถามเพิ่มเติมนะคะถ้าคุณพ่อพาน้องไปแล้วอาจจะไปฝากให้กับปู่ย่าตายายหรือคนที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
ครับ
ทางสายโลหิตใดๆกับน้องเลยเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
จะถือว่ามีความผิดในฐานลักพาตัวหรือเปล่าแต่คือเจ้าตัวก็ไม่ได้ทราบเรื่อง
ครับจริงๆมันก็ไม่ถึงเป็นเป็นเรื่องการลักพาตัวหรอกครับเพราะว่าตัวคุณพ่อเองเนี่ยเขาก็เขาก็มีสิทธิ์ในการดูแลเหมือนกันนะครับการที่เขาจะไปมอบให้ใครอาจจะถ้าเกิดเขาไปมอบกับเนสเซอรี่หรือว่าไปมอบให้กับคนที่เขารู้จักหรือที่เขาไว้วางใจเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
จะไปเข้าเป็นเจตนาเรื่องการลักพาตัวคงไม่ใช่นะครับถ้าการลักพาตัวเนี่ยต้องหมายความว่าคือเราลักพาตัวเด็กคนหนึ่งซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเราและมีเจตนาเพื่ออาจจะไปลักพาเพื่อเอ่อเรียกเรียกค่าไถ่อะไรต่างๆนะครับแต่ในในส่วนนี้ไม่ใช่เรื่องการลักพาตัวนะครับ
อืม ค่ะ อืม แต่คุณแม่ก็คือไม่ได้ทราบข้อมูลอะไรกับลูกเลย
ใช่แต่ว่าคนที่นำลูกไปนะครับที่อาจจะเป็นผู้ปกครองอะไรต่างๆเนี่ยเป็นคนที่ดูแลเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อแล้วก็เพื่อที่จะ
ค่ะ อืม
ให้ให้การช่วยเหลือตรงนี้ได้ก็คือนำเรื่องอาจจะโทรศัพท์มาหาคุณแม่ได้
ค่ะ
นะครับตรงนี้สามารถทำได้ครับ
อืมยังไงก็ต้องฝากไว้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านถ้าเกิดว่าพบเห็นนะคะน้องคนนี้คือน้องน้ำผึ้งวัยหกขวบเนี่ยก็สามารถโทรแจ้งเข้ามาผ่านทางเบอร์โทรศัพท์ของคุณแม่น้องเองหรือว่าพี่ชายของน้องหรือผ่านรายการสน.บานเย็นของเราก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าต้องการจะให้สถานการณ์ต่างๆเนี่ยคลี่คลายแล้วก็เป็นไปในทางที่ดีขึ้นอยู่แล้วนะคะส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งค่ะกลับมาพูดคุยกันต่อในช่วงหน้าค่ะ
ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ ครับ
กลับมาติดตามกันต่อนะคะ ในช่วงสุดท้ายของรายการสอนอบานเย็นเช่นเคย คนดีประจำสอนอวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับใครคะ
ครับก็คือน้องทันวันนี้นะครับจะพาเราไปรู้จักกับคุณครูต้นแบบนะครับเป็นคุณครูฝึกสอนด้วยนะครับซึ่งตอนนี้กำลังโด่งดังในโลกของโซเชียลมีเดียมากเลยนะครับคือภาพของคุณครูเขาเนี่ยคือยืนอยู่บนหน้ากระดานดำนะครับแล้วก็มีนักเรียนเนี่ยก้มลงกราบนะครับส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับติดตามได้จากน้องทันในช่วงคนดีประจำสนครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อื ม ค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับน้องทันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในช่วงคนดีประจำสอนอกับรายการสอนอบานเย็นค่ะ ครูนะคะถือได้ว่าเป็นอาชีพที่มีความสำคัญมากค่ะ ต่อคุณภาพของทรัพยากรมนุษย์ ระบบการศึกษาตลอดจนการพัฒนาของประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าไปนะคะ หากเรามีครูที่มีคุณภาพที่ดี ก็ย่อมส่งผลให้เยาวชนหรือเด็กไทยของเราเจริญก้าวหน้าไปด้วยเช่นกันค่ะ คนดีประจำสอนอของน้องทันในวันนี้นะคะ ก็เป็นคุณครูค่ะ แต่เป็นครูฝึกสอนที่ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะเป็นคุณครูที่ดังในโลกโซเชียลและเป็นที่นับถือของนักเรียนเป็นจำนวนมาก ค่ะ และตอนนี้นะคะ น้องทันก็อยู่กับคนดีประจำสอนอของน้องทันในวันนี้แล้วล่ะค่ะ ขอต้อนรับครูก๊อฟนพรัตน์บุตรดาค่ะ สวัสดีค่ะครูก๊อฟ
สวัสดีครับ
จากตอนแรกนะคะที่ทันเนี่ยได้ติดตามครูก๊อฟผ่านทางโลกโซเชียล เห็นภาพภาพหนึ่งที่น่าประทับใจมากๆเลยค่ะ เป็นภาพที่เหมือนกับมีนักเรียนเนี่ยก้มกราบ ครูก๊อฟอยากให้ครูก๊อฟช่วยเล่าถึงเหตุการณ์แห่งภาพประทับใจเหล่านั้นหน่อยค่ะ
ครับ ครับวันนั้นนะครับก็ได้ฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูนะครับที่โรงเรียนวิทยาวรรณาลัยอะครับแล้วได้รับมอบหมายให้สอนชั้นม
ค่ะ
สี่ทับสามครับและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นก็คือเป็นคาบสุดท้ายของการสอน
ค่ะ
วิชาฟิสิกส์ครับแล้ว คือ เด็กเตรียมเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ครูอะครับก็คือว่า ตัวพี่เองก็ไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้น แล้วพอ อ่านักเรียนกราบแล้ว ตัวพี่เองนะครับก็รู้สึกว่า ตกใจตกใจก่อนครับแล้วรู้สึกดีใจว่าเด็กได้แสดงความเคารพต่อเรานะครับแต่เราก็ไม่ได้คาดคิดว่าเด็กจะทำแบบนั้นเพราะว่า คือก็ไม่เคยมีใครกราบเหมือนกันแต่
นั่นถือเป็นโรงเรียนฝึกสอนโรงเรียนแรกเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับเป็นนักเรียนกลุ่มแรกในชีวิตเลยครับและเป็นโรงเรียนแรกที่ได้อ่าไปสอนหนังสือครับ
และจากโรงเรียนนั้นมาจนถึงโรงเรียนนี้คือโรงเรียนสายน้ำผึ้งที่ครูก๊อฟได้มาฝึกสอนเนี่ยเด็กนักเรียนเป็นยังไงบ้างคะมีความแตกต่างจากโรงเรียนตอนแรกและมีความประทับใจอะไรเพิ่มเติมมากขึ้นหรือเปล่า
เอ่อได้มาสอนที่โรงเรียนสายน้ำผึ้งนะครับก็คือ
ค่ะ
เด็กก็น่ารักเหมือนกับโรงเรียนวิทยาวรรณาลัยที่สอนในเทอมที่แล้วเหมือนกันครับแต่จะแตกต่างเพราะว่าโรงเรียนเนี้ยเป็นโรงเรียนหญิงล้วนการการสอนหรือว่าบรรยากาศก็จะเปลี่ยนไปครับ
แล้วอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ครูก๊อฟเนี่ยอยากเป็นคุณครูสอนคะ
เอ่ออะไรที่เป็นแรงบันดาลใจใช่ไหมครับก็คือ คือว่าตั้งแต่เด็กแล้วเราเห็น เราอยู่เอ่อต่างจังหวัดนะครับแล้วเราเห็น หลายๆอย่างก็คือว่าเห็นเด็กนักเรียนเห็นเพื่อนเห็นพี่ของเราที่เอ่อขาดโอกาสในการเรียนรู้ในการเรียนหนังสืออย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วเราก็มีแรงบันดาลใจจากครูในชั้นประถมในชั้นมัธยมที่สอนเรามาครับแล้วทำให้เรารู้สึกว่า เอ่อการประกอบอาชีพครูหรือว่าการเป็นครูเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ เราอยากจะทำเหมือนที่เราดูจากต้นแบบของครูที่เป็นต้นแบบของเราอะครับ
มีความตั้งใจที่จะ ทำงานแล้วก็ให้ความรู้เด็กแล้วก็มีเทคนิคดีๆที่จะดึงเด็กที่ ที่ไม่ค่อยตั้งใจอะเนาะเขาก็จะดึงเด็กให้เข้ามา มีความสนุกในการเรียนนะที่เข้าไปดูน้องเขาสอน
ค่ะกอล์ฟสำหรับสอนฟิสิกส์ที่นี่เป็นคนที่ค่อนข้างมีความมั่นใจ แล้วก็พร้อมที่จะเป็นครูตลอดเวลา มีการเตรียมการสอน มีจิตวิญญาณความเป็นครูเยอะมากๆ เพราะว่าเราสังเกตเห็นได้จากสายตาท่าทางคำพูดจะใส่ใจเด็กมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่พร้อมแน่ๆ ต้องเป็นครูที่ดีแน่ๆค่ะ เราเชื่ออย่างนั้น
สอนรู้เรื่องค่ะ พอเข้าใจแล้วก็ใจดีค่ะ พูดเพราะ ก็นิสัยดี ให้ครูมาสอนประจำค่ะ
ค่ะจากการที่น้องทันได้พูดคุยกับคุณครูก๊อฟในวันนี้นะคะทำให้น้องทันได้รับแง่คิดเลยมากมายเลยค่ะว่าการที่เป็นคุณครูนะคะไม่ใช่เพียงแต่ผู้ที่ให้ความรู้ให้การศึกษาแต่เป็นผู้ที่สอนคุณธรรมและความดีงามให้แก่เยาวชนที่จะเป็นบุคลากรในการพัฒนาประเทศชาติให้เจริญต่อต่อไปค่ะและหากท่านผู้ชมท่านใดนะคะมีเรื่องราวความดีคนดีอยากจะนำมาบอกต่อสามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะและน้องทันจะนำมาติดตามให้ผู้ชมได้รับชมกันแน่นอนนะคะและพบกับน้องทันได้เป็นประจำในช่วงคนดีประจำสอนอกับทุกๆความดีที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังและวันนี้นะคะน้องทันและครูก๊อฟคุณครูฝึกสอนต้นแบบคนดีประจำสอนอของเราขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเห็นแล้วเป็นเรื่องที่น่าประทับใจมากๆนะคะกับคุณครูฝึกสอนต้นแบบคนนี้ซึ่งเชื่อเลยว่ารายการสน.บานเย็นของเราเนี่ยเชื่อมั่น
ครับ
ในคุณครูกอล์ฟนะคะว่าหลังจากที่เรียนจบออกมาแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
จะต้องเป็นคุณครูสอนฟิสิกส์ที่ดีมากๆแล้วก็น่ารักสำหรับนักเรียนใช่ไหมคะ
ครับ ครับคนชื่อก๊อฟนี่ส่วนใหญ่เป็นคนดีและคนเก่งนะครับ
อืมใช่แล้วนะคะแล้วก็ถ้าพบเจอคนดีๆแบบนี้อย่าลืมนะคะแบ่งปันมาที่รายการของเราได้น้องทันนิชารีเนี่ยรออยู่แล้วที่จะหยิบมานำเสนอกับคุณผู้ชมทราบนะคะรวมถึงเรื่องราวที่ต้องการจะร้องทุกข์หรือว่าต้องการคำปรึกษาแนะนำทางกฎหมายเนี่ยส่งเข้ามาได้ทุกช่องทางนะคะผ่านทางแฟนเพจของเราก็ได้ค่ะเข้าไปที่หน้า
ครับผม
Facebook พิมพ์ค้นหาคำว่าสน.บานเย็นนิวทีวีค่ะ
ครับหรือที่อีเมลนะครับ บานเย็น ดอท นิวทีวี แอท จีเมล ดอท คอม ครับ
หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สี่ สี่ ค่ะ
ครับหรือที่ฮอตไลน์สายตรงนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ แปด ห้า แปด ห้า แปด เก้า ครับ
และที่อยู่ที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้ด้วยค่ะ
ครับแล้วเรื่องร้อนๆก็จะกลายเป็นเย็นที่สน.บานเย็นครับพบกับผมทนายวิรัต หวังวิติพานิชครับ
และดิฉันณัชชานันท์พีระณรงค์นะคะวันนี้หมดเวลาของเราทั้งสองคนรวมถึงทีมงานรายการสน.บานเย็นแล้วลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่แบบนี้เช่นเคยทุกจันทร์ถึงศุกร์ สิบเอ็ดนาฬิกาตรงทาง New ที วี ช่อง สิบแปด ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ